นี่ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องพลนะครับ พลพิพัฒน์ เมื่อวันก่อนผมเขาจัดทริปเทรลวิ่ง อ่า เส้นปางไฮเทพเสด็จ แม่วอง แม่วอง แต่ว่าบ้านน้องพลได้อยู่บ้านแม่พอด แม่พอดนี่คือพอพานออ่างดอเด็กนะ บ้านแม่พอด บ้านแม่พอดนี่มีอยู่กี่หลังคาเรือนเท่ากับอาจารย์เมธ
บ้านไม่พอด บนดอยเทศเสด็จครับ
ครับ
อ๋อ
บ้านแม่พอดนี่มีอยู่เจ็ดหลังคาเรือน
ก็หนึ่งหมู่บ้านนี่นะ
หนึ่งหมู่บ้านเนี่ย
โอ้โห
มีเจ็ดหลังคาเรือน แต่ตรงนั้นก็คือโรงของกาแฟ ส่วนของกาแฟเลยนะ แล้วก็ตังปื้นเนี่ย พื้นที่ว่างปื้นต้นกาแฟเนี่ย เปิ้นปลูกดอก อ่า ลิงแลว บ้านเราฮ้องดอกเอี้ยงแลว
เป็นแล้ว อ๋อ
ครับ ดอกเอี้ยงแลว ดอกเอี้ยงแลวนี่เอามาแกงใส่เห็ดลมใส่ไก่เหมาะ
ไป ไปสองสาม สองรอบ
อันนี้ตำรอบแรก
ออกไปกึ่งหนึ่งละ
แต่เนี่ยจะตำรอบที่สองมั้งเหรอ
ครับ
ตำรอบที่สอง
ออกไปกึ่งหนึ่งละ
เอาคั่วเลยบอกเขากินเปลือกมันตัวเอง
<laughs> เอ๊ะ
คือเขาบอกว่าหมอกบะเลือเกิดกากออกหมดพ่องมาหมดพ่องเนี่ย
อืม
อืม
การก็ได้
มันจะหวานขนาดเลยนะ เพราะว่ามัน มันได้เปลือกมันเป็นตัวอย่าง พ่อพลบอกว่า เออเอาไปคั่วเลย อย่างเงี้ย หวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะเอ่ะ อืม
<laughs> เป็นเปลือกผมกับบักเกยยังให้เตี้ยอาจารย์อะเชฟมีอ่ะเรื่องกาแฟอะ
นี่ผมมี
อ๋อเพื่อนยังไงอ๋อเพื่อ
หมายถึงว่ามันมากุ้มหมายถึงว่ามันมากุ้มเสีย
เนี่ย
อ๋อ สต็อปนี่กำ
เดี๋ยวนี่ถ้าเราออนไปเก็บเร็ว
เดี๋ยวเพลงมันเข้า สต็อปไปกำ ติดลิขสิทธิ์แฮม แป๊บหนึ่ง อืม เราจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่ <laughs> ตำ ครับ เพราะเขาบอกไม่ได้ เขาบอกมีห้องสี
แล้วมัน
อ่า ครับ ผู้ที่โครกโครกตำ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 โครกโครกนี่คืออาจารย์เมธนะครับ ตำเสร็จแล้ว
ก่อนนี่โอ้มันกะ
เราจะมาคั่ว
วันนี้มีงานมีการที่ไหนมันเดียว
คั่วแล้วเราก็จะมาดริป
ตามไม่โอ้
แบบนี้
ทำเพื่ออะไรไม่กินได้กี่วัน
โอ้โหนะ
เสียเวลาเยอะเดี๋ยวก็ตำแล้ว
อืม
แต่เป็นไงได้
อ่ะ
ได้เห็นคุณค่าของมัน
แม่น
ให้กินอย่างละเมียดละไม
นี่ไงความละเมียดละไมกว่าจะได้ดริปแต่ละแก้วมาเนี่ยมัน
กว่าจะได้นะครับ
อ่า มันยาก
อะไรละ
ตำ
แล้วก็ที่อย่างขึ้นเลย
อืม ฟัด
นี่ฝึกปอดเขาเลย
อืม
ฝึกปอดเนาะหายใจลม
อืม
พลังลมปราณ
พอใหม่หน้ามืดนะ
<chuckles> ลองดูความสมบูรณ์ของเม็ดกาแฟนะ จาน เต็งดีก่อ
อันนี้น่าจะอืม น้อยครับ น่าจะเป็น
มันมันเป็นกาแฟปลายฤดูครับเพราะว่ามันหมดแล้วครับ
ปลายฤดู
เนี่ยมันเก็บฮื้อไว้เนี่ย มันคือ สุดท้ายแล้วไง รอบสุดท้ายของ ของปลายฤดูแล้วครับ มันบ่มีแล้ว อืม มันประเภทเหลือคาต้น
มันมันก็สูนๆกันไปครับเนี่ยมันจะมีโตพ่องอย่างพ่อง
เออ อันนี้ อันนี้คืออิหยังอะ โดนแมงกินกะ แต่รับรองว่าบ่มีฝ่อบ่มีเหี่ยว แต่ว่ามันเป็นปลายฤดูแล้วเนาะ ครับ
อันนี้เราก็จะค่าๆรวมไปเพราะว่าเราเราจะบ่คัดละ
อืม แม่น
เออหลังหลังจากถ้าสมมติว่ามันแต้ๆมันเนี่ย หลังจากเราเอาเปลือกมันออกแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งคัดของคำว่า
อืม นี่เราบ่คัดแล้ว
เฮ็ดโตเออนี่บ่คัดละอันนี้เรารวมไปเลย มีตึงพีเบอร์รี่มีตึง รวมกัน อ่ะเดี๋ยวจะพอละพอหมดอ่ะ
ไป
จะได้มั้งฮะ เอาออกก่อน
ให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ นี่ตัวฮันนี่นะเนาะ
ตัวนี้ครับ อันนี้เอาออก
อืม นี่ก็ได้
อ่า มันใจนอกนี่เหรอ
นี่วะ
โอเค
โอเค ไปจัดการ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติ
เฮ้ นี่นี่เห็นแล้วเนี่ย ใจนอกนี่แหละ จะเสียบสันนั่นเลยจะอยู่สี่ห้าหัว ตั้งติดต่อหาเลย
เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกัน แต่ตอนนี้เทียบเซธรรมดามาก่อนเนี่ย
ครับ อ่ะ เออ
แต่ว่าผมไป เออวันก่อนที่ผมไปเล่นที่อำเภอฝางอ่ะ เพิ่นก็มาเปิดบูธสองสามบูธก่อนนะกาแฟนะ
อ๋อ
อืม
อ่านี่ดอยหนึ่ง กาแฟนี่
ห้างขางครับ
อ่างขาง อ่ะประมาณ น่าจะสองร้อยกรัม
จริงเหรอ ได้สอง
อ่ะประมาณสองร้อยกรัมพอดี
สองร้อยกรัม
อ่ะ
สองร้อยกรัม
ตอนแรกวอร์มเตาก่อน
อืม เอาอ่อนมาสักหน่อย
เอา อ่อนเนาะ
อ่อน
อันแต่ถ้ามันแตกแล้วก็นาทีครึ่ง แตกเสร็จก็หมุนไว้นาทีครึ่ง ได้อ่อนเลย เออ
ตอนนี้วอร์ม
แล้วจะวอร์มเตาไปถึงประมาณร้อยสามองศาครับ
ร้อยยี่สิบองศา
ครับ เพื่อ เขาใส่กาแฟไปเนี่ยไอองศามันจะลดลงห้ามให้เกินเจ็ดสิบห้าห้ามลงต่ำกว่าเจ็ดสิบห้า เพราะว่ากาแฟนี่ต้องโดนความร้อนทันทีเลย
แล้วต้องนี่ก่อนละอย่างก็ ค่อยๆเร่งไฟขึ้นไปหรือว่าใช้อุณหภูมิคงที่
เอ่อผมใช้วิธี เร่งไฟให้ถึงประมาณสามนาทีก่อนไฟไฟ แห้งสุดนะสามนาทีถ้าถึงสามนาทีเบาให้มันให้มันอยู่ประมาณสัก หนึ่งขีดหนึ่ง มันมีไฟมีสามระดับเนาะ เบากลางแห้งแล้วก็ให้มันอ่อน เบาให้มันอ่อนในวันที่นาทีที่สาม เสร็จแล้วกาแฟมันจะแตกในนาทีที่เจ็ดทันทีเลย ตับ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 สองร้อยองศา แต่เนี่ยเขาเขาน้อยเขาสองร้อยเนี่ยมันอาจจะบ่บ่ตามเลข เพราะว่ากูเตือผมคั่วเนี่ยมันจะต้องคั่วสองร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ไม่ได้ตามเลขให้เลย
อันนี้วอร์มหม้อนะครับ วอร์มหม้อคั่ว เอออุณหภูมิขึ้นมาที่ร้อยยี่สิบนะครับ แต่กาแฟเรามาถึงสองร้อยห้าสิบ
อ่านี่เลยครับ
มาล่ะ ตัวเลข ฮ้อนบ่ฮ้อนก็ลองเอาลิ้นจีพอ
อ่าใส่เลยเทเลย
ได้เลยอ่ะ ได้เลยครับเดี๋ยวเนี่ย
ครับเทส่วงเลยเนี่ย โรยแล้วฟ้าเลย จับเวลาอ่า
จับเวลา อะไรเวลาเนี่ยปล่อยไปเรื่อยๆอุณหภูมิตอนนี้ตกเหลือเท่าไหร่
ปล่อยไปเรื่อยๆครับ แปดสิบ
แปดสิบ
อ่าเออนะมันจะลงเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าอุณหภูมิมันลงต่ำลงอย่างไรเราต้องเร่งเร่งแก๊สก่อน
อ่าเสร็จละ อืมถ้ามันลงต่ำเนี่ยเหมือนว่ามันจะ เม็ดกาแฟมันจะบ่บ่ค่อยดีไปแต่ใดอ่ะมันจะเร่งคือมันจะเร่งแก๊สไปได้แล้วตอนเนี้ยคือแก๊สเขา แห้งสุดละ ถ้าเขาเทกับ
อันเรามาต้องลดปริมาณ เม็ดกาแฟที่เราใส่เข้าไป ถ้าเราใส่หนักเนี่ยมันจะลงต่ำกว่าเจ็ดสิบ
อ่า แต่หม้อเนี่ยมันมันกับคั่วประมาณเนี่ย
สองร้อยห้าสิบกรัม
ร้อยสิบกรัมสามร้อยได้แก่สุด อันนี้จะประมาณ น่าจะ วุ้ยเพราะว่ามันกาแฟมันน้อยเนาะ
ถ้าเรามาคั่วอย่างพี่ก้องเลยง่ายกว่าก่อน
ฮะ
คั่วก็กลนในกระทะทองเหลืองไป
ใช่ใช่
ไป
ใช่
แล้วมันต่างกันยังไงระหว่างเขาคั่วกับกระทะ
แต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะสม่ำเสมอกว่า
อ๋อ
ถ้าคั่วกระทะนี่มันเหมือนว่า มันค่าๆกัน
ต้องกะเอาเนาะ
เออไม่พ่องอะหยังพ่องเนี่ยมัน มันสีมันมาเต้ากัน แต่อันนี่ก็สู้เครื่องใหญ่ไม่ได้เพราะว่าเครื่องใหญ่เนี่ยสีจะเต้ากันหมดเลย
มันม่วนอ่ะถึงมาทุกคน
เออแม่นอันนี้นี่มันจะมีพ่องนี่นะสีมาเต้ากันเนี่ย
นี่อุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสามแล้วเขาจะเบาละ
ร้อยสี่สิบสามแล้วมั้งเหรอ เพิ่งไฟอยู่ตรงนี้กี่นาทีเนี่ย
อืม
เพิ่งไฟสูงอยู่ตรงนี้กี่นาที
ผมว่ามันมันบ่เกินร้อยห้าสิบครับ ถ้ามันจับสามนาทีก็สามนาทีก่อน แต่ถ้ามันเลยไปถึงไอ้นี่แล้วก็เอาเบากันเลยก็ได้ บ่ให้มันเกินกัน แต่อันเนี้ยมันเหมือนว่าหม้อเนี่ยเราใส่กาแฟน้อย
อืม
มันบวย อันนี้อาจจะแตกในเนี่ย นาทีที่ห้าอย่างประมาณเนี้ยครับ มันโวยอ่ะ ใส่กาแฟน้อย เนี่ยร้อยหกสิบแล้วเนี่ยจริงๆร้อยหกสิบนี่มันต้องประมาณห้านาทีละ
อืม นี่มันสามนาทีไป
อืม
เนี่ยสามนาที เข้าสู่นาทีที่สี่แล้วตอนนี้เข้าสู่นาทีที่สี่
อืม
อุณหภูมิ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
มันเบาสุดเลยไงไฟอ่ะ <laughs> แล้วเรามันจะต้องโวยละ
อืม
เนี่ย
ได้ยินเสียงมาแล้ว
<laughs> บางแผ่นรูแตกละ
เข้าสู่นาทีที่ห้า เพราะตอนนี้สี่นาทีไปละ อุณหภูมิเหรอ
ร้อยแปดสิบหก
นี่ไฟสูงตลอดเลยอ่ะ อันนี้อ่อนแล้วเหรอ
ไฟนี่อ่อนสุดแล้วนะครับอ่อนแห้งเลย
นี่นี่พีเบอรี่กระโดด เอาละ
ดู
เอาละ
มันน้อยไงกาแฟมันน้อย
พีเบอรี่
ร้อยแปดสิบเก้า เดี๋ยวถ้าสองร้อยนี่มันจะแตกทันทีเลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิสองร้อยเนี่ย
ถ้าร้อนมันความร้อนดี
อืม
อันนี้มันกระเด็นออกมานะครับ
ควันเริ่มมาละ
อืม ผมเคี้ยวกินตี้มันกระเด็นออกมานี่หมอกมะขามคั่วเนี่ย มันยม มันอ่อน เหมือนเม็ดมะขามคั่วใหม่ๆอ่ะ ต้องเอามะขามคั่วมาทำเพราะอะไรเนาะ
ไม่ครับแต่ก่อนกาแฟไทยนี่ส่วนใหญ่เป็นมะขามคั่วครับ
อ่า
สมัยเฮาที่ยังไม่ได้ import เข้ามาเนี่ยนะครับแต่ก่อนบ้านเราใช้มะขามคั่ว
อืม
ผสมตัว มันเป็นหมูโอเลี้ยงหมูอย่างนี้ครับ
นี่นักเนาะ
ครับ
มันได้เลยเนี่ยรสชาติมันได้เลยเนี่ย
อะไรกันครับเหมือนกันครับ
อ๋อโอเค
นี่
อ่ะ
เข้าสู่กิโลเออกิโลเมตรว่ะเข้าสู่นาทีที่หก
อ่ะสองร้อยละแตกละ
ห้าไปละ นี่สองร้อยละ อุณหภูมิขึ้นไปสองร้อยแล้วครับ
อุ้ย แต่บางคนเนี่ยเขาก็อันดูอุณหภูมิว่านะเขาก็จำเวลานะเขาบอกว่าอันถ้าแตกเสร็จแล้วก็ถ้าอุณหภูมิไปเรื่อยๆถ้าถึงสองร้อยสามเนี่ยเขาก็เอาละอ่ะสองร้อยสิบห้าอ่ะ
อืม
มันจะมีเหรอ
อันนี้คือควันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ นี่ควันเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
อันนี้หกนาทีเนาะ
กลิ่นเริ่มออก กลิ่นเริ่มออกแล้ว
เราจะเอา โอ้
ดู ดูสี
โอ้บางอันไม่ โอเค อ่อนเนาะ
เอาละกินเปรี้ยวแล้ว
ดูควันครับขโมงเลย ดูภาพรวมครับควันขโมงเลย
เดี๋ยวเจ็ดนาทีครึ่งนะครับ เพื่อให้มันได้ออน ออนกลางนะ
อ่อนไปกลาง
ออนไปกลางหน่อย
อ่อนไปกลาง
โอ้ย โอ้ยบ่ได้ละ
พอนะ
โอ้ยยังอ่อน เอาบางบางบางเม็ดไหมไปเลย
แม่นแม่น
โอ้สีสวย
มันทำผสมบูรณ์ เนี่ยครับไอ้เปลือก อย่างเราเอาแล้วไอ้เนี่ย
อืม
อาจจะไม่
ที่เคยคั่วกับถั่วแบบนี้เหรอ
ก็แต่ว่า
ซึ่งมันได้กินแบบ
อ่าเดี๋ยวรอเย็น จิ้มเลยนี่จิ้มเลย ฮันนี่
ฮันนี่ ดูว่าจะแตกต่างจากไอ้ natural หรือว่านั้นพวกนั้นเยอะหรือเปล่า นี่อ่อนไปกลางนะครับเนี่ย รอมันเย็นนะครับ พัดลมตากไว้ เออ เป่าไว้ก่อน มันปุ๊แหมจะหนักเนาะ
อืม
อืม กาแฟปลายฤดูกาลนะครับ ให้ท่านดูนะครับเนี่ย พ่อน้องพลเก็บไว้ให้เพียบเลย หลายกิโลเลยเนี่ย คนเฒ่าอุตส่าห์เก็บไว้ให้ นี่ฮะ กาแฟฮันนี่ครับ กาแฟฮันนี่ กินแบบนี้หวานมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เคี้ยวได้เลยอ่ะ
ได้เลย
รสชาติเป็นอะไรส้มๆเนี่ย
เนี่ยต้องครบพอ
กินได้เลย เม่นมะขามก้อน
เป็นไรครับ เป็นไรครับ
ใช้ได้นะฮะ
เม็ดมะขามคั่วชัดๆ
แม่นฮะ <laughs> ไม่หมดคำพูด
มันเหนียวอยู่มั้งเหรอ ก็ว่ากรอบไปยัง
กรอบแล้วครับ
กรอบแล้วอ่ะ
เหมาะเหมาะเลยฮะ
โอ้โอ้โอ้จะได้มัน
พยายามเอาเปลือกเนี่ยมันออกให้หมด เพราะว่าถ้ามันติดเนี่ยมันจะฟาด
อืม
นี่คือเซียนแล้วนะ
ฮะ
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นฮัทไหมมันจะมันล็อกก็แก๊กหมดแล้วทักเสืออะไรนะอันนี้คือเป็นเซียนแล้วนะ
อะไรอะไรอะไร
ก็ทักษะแบบเป็นมืออาชีพแล้ว
รอสิบนาที
ผึ่งลมครับ
รอสิบนาทีหมุนด้วยไทม์มอ รีบด้วยอะไรแหละ เดี๋ยวมาแล้ว
รอครับ ช่วงนี้รอ ช่วงรอนี่อาจจะให้ท่านได้ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
ถ้าเพลงมาโชว์เพลงเร็ว
อ่ะช่วงรอช่วงรอเนี่ยมาโชว์เพลงสักเพลงก่อน
มาโชว์เพลงเก่าๆเร็ว
สักเพลง
ตั้งเสียงเลย
ครับช่วงรอกาแฟเย็นนะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงก่อน
ไอ้คีนะ
เอาตั้งไปตั้งปกติเลยวะ
ตัวที่ไหน
ตั้งที่เย็นดิผมดรอปสายไง
อ๋อเออที่เลย
โอ้ สายย้อนนะสิ
พูดแบบ
เดี๋ยวนะ เสียวไหม
แล้วให้ตั้งเสียงนี่เข้ากับสายเนาะสอง
เออ สองสามไง
สามสอง สามสี่คิดว่าสามสอง
สามสี่
ตอนตั้งสายอยู่
แต่พอดีถ้าตั้งสายแล้วกาแฟเย็นพอดี
กาแฟเย็นพอดี
เอออันเนี้ย สายหนึ่ง เออเนี่ยสายเนี้ย ซึ้งจะโบราณหน่อย
ใช่ไหม
ซึ้งรุ่นบุญศรีรัตนัง
ตั้งสายแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังตั้งสายแป๊บหนึ่งครับ เพื่อความไพเราะเพราะพริ้งของบทเพลง
โอ้ อ่ะ
นี่แหละ
เพลงนี่อ่ะ
<laughs> เล่นละ
จำความได้
เอ้ยเล่นเนี่ย
จำความได้มาแลกกัน
นั่นแหละ
โอ้เหล็กกันนะสิ
จำความได้ เสียงนี่อ่ะ
อืม ทีนี้ฮะ
ก่อนจะไปสัญญากันไว้ ว่าจะได้จำได้ก็หา น้องบอกไว้จะปิกคืนมา เวียงล้านนาบ้านลือของเฮา โซโล่ จะไปน้องอูจะได้ อูเอาไว้จำได้ก็หา น้องบอกไว้ จะปิกตามมา กำสัญญายังจดจำ เมืองมันนา อายกอยท่า การปิกมาบ่มีวี่แวว ไป น้องไป เมืองเกินแล้ว กลัวน้องแก้วจะบอกปิกมา ก่อนจะไปน้องบอกไว้จะปิกมาหาไอ้น้อยคนนี้ก้อยน้องปิกมาอีน้องจันตาปิกมาบ้านเฮา ก่อนจะไปน้องบอกไว้จะปิกมาหาไอ้น้อยคนนี้ก้อยน้องปิกมาเวียงล้านนาบ้านลือของเฮา เนินนาน อายกอยท่า การปิกมาบ่มีวี่แวว ไป น้องไป เมืองเกินแล้ว หรือน้องแก้วจะบอกปิก